สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้แม่บ้านยุคไอทีจะเพื่อนๆมาทำผัดพริกแกงหมูชิ้นใส่หน่อไม้ดองค่ะ นี่ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ มีหมูชิ้นที่หั่นไว้แล้ว มีหน่อไม้ดอง ซื้อมาจากตลาดค่ะ นี่ก็เป็นผักแต่งกลิ่นหอมสองอย่างนะคะ ใบมะกรูดกับใบโหระพา แกงเป็นพริกแกงเผ็ดค่ะ น้ำตาลทรายขาวสำหรับปรุงรสหวาน มีผงชูรสสำหรับท่านที่ทานได้นะคะ ท่านไม่ทานก็ไม่ต้อง แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าแดงสดสำหรับแต่งสีสันแล้วก็กระเทียมสับค่ะ นี่ก็เครื่องปรุงชนิดน้ำนะคะ ซอสฝาเขียวซอสหอยนางรม มีน้ำมันพืชสำหรับผัดแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ในการทำวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราจะตั้งน้ำเอาไว้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะทำการต้มล้างหน่อไม้ ก่อนที่จะนำไปล้างเราก็เอามาล้างออกด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ หน่อไม้ที่เราได้มาเนี่ยจะถ้าเป็นการซื้อมาเนี่ยต้องทำให้ดีค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ระยะเวลาในการหมักการดองของที่ร้านนะคะ ล้างออกก่อนสัก 2-3 น้ำ เสร็จแล้วก็หยิบชิ้นมาชิมดูก่อนค่ะ ถ้าการล้างทำให้กลิ่นที่เป็นกลิ่นไม่ค่อยดีนะคะ หน่อไม้ดองจะมีกลิ่น แล้วก็กลิ่นรสความเปรี้ยวความเค็มรสจากเนื้อหน่อไม้ก็ถือว่าใช้ได้ น้ำก็จะเดือดพอดีค่ะ พอน้ำเดือดน้ำที่ต้มเอาไว้เดือดแล้วก็นำมาต้มล้างอีกทีค่ะ ล้างให้รสนี้ความเปรี้ยวความเค็มที่ติดในเนื้อหน่อไม้ลดลง จะทำให้การนำไปปรุงอาหารนั้นปรุงได้ง่ายค่ะ ดีที่ทุกวันนี้หน่อไม้ดองเนี่ยจะงามค่ะ ที่เขาทำขายก็จะอ่อนนิ่มดีแล้วก็ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลางค่ะ เติมน้ำมันสำหรับผัดจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันหมูก็ได้นะคะนำกระเทียมสับใส่ลงไปแม่บ้านยุคทีมีเป็นกระเทียมจีน แกะเอาเปลือกออกแล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เอามาผัดให้เหลืองกรอบกลิ่นหอมเราค่อยนำหมูที่เราล้างเราหั่นเป็นชิ้นเอาไว้ใส่ลงไปค่ะ หมูถ้าเป็นหมูที่ติดมันเยอะๆหรือว่าเป็นสามชั้นนี่ก็เราก็จะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ อันนี้เป็นหมูติดมันนิดหน่อยค่ะ เป็นเนื้อแดงแล้วก็ติดมันนิดๆก็จะใช้น้ำมันเยอะหน่อย พอหมูสุกระดับหนึ่งก็ค่อยนำพริกแกงเผ็ดใส่ลงไปนะคะ พริกแกงเผ็ดอยู่ที่สีสันที่สวยแล้วก็กลิ่นเนี่ยนะคะ ต้องเลือกให้เป็นเวลาเราไปซื้อตามร้านค้าเนี่ยดูให้ดีๆ ถ้าเป็นแม่บ้านที่จะไม่ชอบที่พริกแกงที่ละเอียดมาก ต้องเป็นการบดที่หยาบๆค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากก็จะแต่สีสันต้องแดงแบบนี้จะสวย เติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อให้เนื้อหมูนั้นไม่แข็งนะคะ เราเติมน้ำเปล่าเวลาผัดเนี่ยจะช่วยให้เนื้อหมูนั้นนิ่ม พอหมูสุกดีสีสันเข้ากับพริกแกงดีแล้วเราค่อยนำหน่อไม้ที่เราได้ล้างเราได้ต้มเอาไว้ใส่ลงไปผัดรวมกันค่ะ ดีที่ว่าหน่อไม้ดองในสมัยทุกวันนี้เขาทำแล้วมีแต่เลือกแต่ ที่เป็นเนื้อนิ่มๆนะคะเป็นเนื้อหน่อไม้ที่ไม่แข็งแต่เทียบกับสมัยก่อนที่บ้านขายของชำค่ะคุณแม่ก็จะขายกับข้าวไปด้วยไปซื้อหน่อไม้ที่เป็นปี๊บมาเขาจะ ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงส่วนที่เป็นข้อต่อแข็งๆก็จะมีมาเยอะเลยต้องมาเลือกเวลาจะใช้ต้องมาเลือกมา ตัดมาหั่นออก ต่อไปก็มาปรุงรสหวานด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะเอาที่ความชอบนะคะคนที่ชอบหวานก็เพิ่มเติมผงชูรสนิดหน่อยสำหรับท่านที่ทานแล้วก็รสหน่วย ซอสฝาเขียวประมาณ2ช้อนโต๊ะ เติมต่อด้วยซอสหอยนางรมประมาณ3ช้อนโต๊ะที่ประมาณก็คืออยู่ที่ รสของหน่อไม้เพื่อนๆด้วยนะคะบางทีหน่อไม้ของเพื่อนออกเค็มต้มล้างแล้วก็ยังมีความเค็มอยู่เยอะ เราก็ต้องชิมดู เติมสีสันแล้วก็รสเผ็ดเพิ่มเติมด้วย พริกชี้ฟ้าสด เป็นพริกสีแดงนะคะ สีสันสวยงามแล้วก็ เพิ่มความเผ็ดให้กับพริกเพราะว่าพริกแกงบางทีก็สีสันออกแดงแต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดมากคนที่ชอบเผ็ดก็เติมพริกสดลงไปค่ะ พอเราปรุงรสชาติครบนะคะความหวานความ นัว แล้วก็มาชิมรสดู ถ้าความ อร่อยที่เราได้แล้วนะคะตามต้องการเราค่อยมา เติมผักแต่งกลิ่น2อย่างค่ะ ที่นิยมใส่กันเลยในการผัดพริกแกงนะคะใบมะกรูดฉีกเส้นกลางออกแล้วนะคะนำไปล้างน้ำสะอาดนำใส่ลงไปผัดให้ ผักสลดมีกลิ่นน้ำหอมก็ถือว่าใช้ได้และอีก ชนิดผักนะคะที่นิยมใส่ในการผัดพริกแกงก็คือใบโหระพาค่ะใบเล็กๆนะคะเป็นโหระพาสวน ใบไม่สวยมากใบจะไม่ค่อยอวบไม่ค่อยสวยแต่ว่าถ้าแบบนี้คือกลิ่นหอมค่ะกลิ่นหอมมากเป็นโหระพาสวนผักบ้านๆปลอดสารด้วยค่ะ ผัดใส่ลงไปให้กลิ่นออกก็ถือว่าใช้ได้ผัดพริกแกงทุกอย่างนะคะที่เพื่อนๆ สังเกตดู จะทำประมาณนี้เพียงแต่ว่าผักที่เราใช้แต่ละอย่างที่เราเลือกใส่ก็ เลือกแตกต่างกันไปจะเป็นผัดพริกแกงมะเขือผัดพริกแกง ถั่วฝักยาวนะคะผัดพริกแกงสตอหรือว่าผัดพริกแกงหน่อไม้หน่อไม้ก็มีหลายอย่างทั้งหน่อไม้ดอง หน่อไม้ต้มหน่อไม้สดนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่หมูชิ้นนะคะเป็นหน่อไม้ดอง วิธีทำก็ทำแบบนี้ ผัดเสร็จแล้วความอร่อยได้แล้วตักใส่ข้าว ใส่จานข้าวสวยร้อนๆเสิร์ฟนะคะ วันนี้เมนูอร่อยนำมาฝากกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ